โอเคนะฟี่นายเป็น
อ๋อไม่เอาหรอกเพื่อนฉันเป็นครั้งที่แล้วแล้วก็สิบเอ็ดครั้งก่อนหน้านั้นด้วย
ก็ได้เออตานายซิเวสเตอร์
ให้ฉันเล่นซ่อนหาน่ะได้นะแต่ถ้าให้ฉันนับฉันไม่ค่อยแน่ใจอ่ะ
นับเลขเท่านั้นเองอ่ะเริ่มต้นนับหนึ่งก่อนและที่เหลือก็ง่ายเหมือนท่อง เอ บี ซี
อ๋อก็เหมือนกันละนะ หนึ่ง เอ่อแล้วอะไรต่อจากหนึ่งนะ
แจ็คก็หาไม่เจอ เสียใจน้องฉันเห็นก่อน
เอ่อหนึ่งแล้วอะไรอ่ะ เอ่อหนึ่ง เอ่อ หนึ่ง นับหนึ่งมาสามหนแล้วอะไรต่อนะไปถามคุณยายดีกว่าเอาอย่างฉันเอาแล้วนะ อ้าวอืมนี่คงไม่น่าใช่คุกกี้ช็อกโกแลตชิพ หรอกนะนะคุณยาย
ไม่ double dip triple dip chocolate chip
ขอผมชิมสักชิ้นเด้
โอ้ได้สิจ๊ะชิ้นเดียวนะที่เหลือไว้เป็นของหวาน
ขอบคุณครับคุณยาย โอ้ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะโชคดีขนาดนี้คนอื่นจะว่าไหมถ้าจะขอกินก่อนสักอันหนึ่ง หนึ่ง คุณยายบอกให้กินหนึ่งอัน บวกหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่ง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 
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมเสียงดังอย่างนี้ เบาๆหน่อยสิ
มาเร็วบักซ์เดี๋ยวก็อดสนุกหรอก
ฮะ อืมดูพวกเธอทำสิ
พวกเราไม่ได้ตั้งใจนะบักซ์
เรากำลังเล่นตั้งเตกันอยู่แท้ๆ
เราเขย่งแล้วเราก็น่าจะกระโดด
ไม่มาเล่นกับเราเหรอ
ไม่แล้วถ้าฉันอยู่ห้ามใครมาเล่นตั้งเตแถวนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งห้ามเป่าแตรเด็ดขาด
ดูสิ่งที่เธอทำลงไปสิ
แต่ทำร้ายความรู้สึกเขา เขาแค่เป่าแต่เอง
เล่นบ้าอะไรล่ะเล่นไม่รู้เรื่องรู้ราวดูสิบ้านฉันพังหมดเลย
เธอเป็นใครตำรวจดนตรีเหรอยะ
ใช่ใครแต่งตั้งไม่ทราบ
ฉันเองฉันเป็นหัวหน้าเพราะว่าฉันแก่ที่สุด
ฉันแก่สุด แก่กว่าสองเดือนสำคัญจริง
ก็ใช่สิเอ้า
บัคอยู่ไหมล่ะเนี่ย
หวัดดีคุณยาย
ฉันต้องขึ้นไปทาสีชั้นบนเธอช่วยดูแลน้องๆตอนฉันไม่อยู่ได้ไหม
ผมเหรอ
ใช่ก็เธอโตที่สุด รังเกียจไหมที่จะรับตำแหน่งสักเดี๋ยว
ดัฟฟี่ เอ่อดัฟฟี่
ผมเปล่านะเพราะเอามาสกปรกอยู่ก่อนแล้ว
ใจเย็นดัฟฟี่เธอแค่ฝันไป
อ๋อ อ๋อใช่ฉันกำลังฝันว่าฝนหยุดตกและพระอาทิตย์ก็ออกมาแล้วเราก็ไปเล่นกันข้างนอก
เราเล่นอันนี้ก็ได้
แต่เราก็เล่นของเล่นทุกชิ้นในห้องมาหมดแล้ว
สองครั้ง
กี่ครั้งกันแน่อะ
หลายครั้งเลยล่ะ
หลายครั้งเลยล่ะ
ขอแค่ให้มีอะไรเล่นสนุกเท่านั้นพวกเราจะได้ไม่เบื่อ อยากรู้จังมันเป็นอะไร
หรือว่าจะเป็นบ้านของเล่นยี่ห้อใหม่
หรือว่าเรือโจรสลัด
น่าจะเป็นรถแข่งนะ
หรือว่าเป็นจรวดเราจะได้ขี่ไปดาวอังคาร อะไรครับคุณยาย
ของเล่นชิ้นใหม่ให้พวกเราเหรอคะ
คงไม่ใช่หรอกมันเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายซินิเฟล็กซ์ที่ยายสั่งมา <laughs>
เราเล่นได้ไหม
เอ ที่จริงก็เล่นไม่ได้หรอกนะแต่เธอเอากล่องไปเล่นก็ได้
เอากล่องไปเล่นเหรอ
แต่ฟังดูมันน่าเบื่อกว่าการนั่งดูฝนตกอีก
ไม่หรอกถ้าหนูรู้จักใช้จินตนาการ
อะไรคือ การใช้จินตนาการล่ะคะ
อืมโอ้ การใช้จินตนาการก็คือ การที่เรามองเห็นอะไรหรือคิดอะไรในรูปแบบใหม่ๆไง อย่างเรามองที่ก้อนเมฆแล้วเห็นเป็นรูปร่างต่างๆรถไฟปูนปูนหรือขนมสายไหม
อ๋อ
เฮ้ยก้อนนั้นเนี่ยกระไดโนเสาร์เลย
เป็นเพราะเธอใช้จินตนาการของเธอเองและส่วนที่ดีที่สุดเกี่ยวกับการใช้จินตนาการก็คือไม่มีกฎเกณฑ์จะทำอะไรก็ได้ตามแต่ใจเธอต้องการ
เหมือนแกล้งๆเล่นใช่ไหม
ถูกต้อง
บักส์บันนี่ถึงนักบินบักส์บันนี่ถึงนักบินได้ยินไหม
ฉันก็รักเธอจากเบบี้พัมกินแพน
ตายแล้วพวกเธอมาทำอะไรกันกลางดึกล่ะเนี่ย รู้ไหมนี่กี่โมงกี่ยามแล้วฮะ
ไม่รู้
นี่นี่มันตีสามแล้วนะจ๊ะซึ่งมันเลยเวลาของหนูแล้ว พรุ่งนี้ก่อนอื่นฉันจะสอนพวกหนูให้รู้วิธีบอกเวลา
การบอกเวลามันสำคัญยังไงอะคะ
อ๋อ การบอกเวลามันให้ประโยชน์ตั้งหลายๆอย่างคิดถึงเรื่องอะไรที่สนุกสนุกซึ่งเธอจะพลาดทำให้รู้เวลา
งั้นถ้าคุณยายไม่ว่าอะไรผมว่าจะขอโดดเรื่องบอกเวลามันเป็นเรื่องของคนที่คนที่ไม่มีอะไรนอกจากเวลาในมือ
เราไม่มีเวลาในมือนี่
โอ้โหไม่ใช่อย่างนั้นจ้ะเด็กๆเธอจะไม่เข้าเรียนก็ได้ตามใจเธอดัฟฟี่แต่อย่าลืมมีสำนวนเรื่องเวลาอีกอย่าง เวลาไม่เคยคอยใคร ราตรีสวัสดิ์เด็กๆฝันดีนะจ๊ะ
เอาอะไรมาพูดก็ไม่รู้เวลาไม่เคยคอยใครเป็นเรื่องที่โง่ที่สุดเท่าที่เคยได้ยิน
ไหนใครอยากได้นักแบดมินตันที่เก่งที่สุดในโลกอยู่ในทีมบ้าง
เลือกเราเลือกเรา
พวกเราพวกเรา อ๋อฉันโง่ใช่ไหมลาล่าเลือกทีมบัคส์อยู่แล้วและทีมดัฟฟี่ก็แพ้ตลอด
ใช่เพราะเราดันมาติดที่ทาสนี่แหละ
อ่าเมื่อไหร่พวกเราจะชนะกับเขามั่งนะเขาเอาแต่เล่นอย่างเดียว นายจะทำอะไร
ฝึกเอาไว้เวลาเล่นแพ้ไงเรา
ฮ่า เฮ้ยฉันรู้แล้ว เราต้องทำให้ลอล่าเลือกอยู่ทีมเราสิ ไปเถอะ
ทีมบัคส์หรือทีมดัฟฟี่ อืม รู้ไหม ฉันไม่ค่อยแน่ใจ คือว่าฉันชอบเธอทั้งสองคน แต่
ฉันรู้ความหมายเธอพรสวรรค์ด้านกีฬาของเธอเธออยากอยู่กับคนชนะ
ใช่
เราไง จริงๆเราอยากทำให้มันมีค่าสำหรับเธอ อ๋อซิลเวสเตอร์
อะไรกันเนี่ย
อ๋อของฝากเล็กๆน้อยๆจากเพื่อนร่วมทีมของเธอไงล่ะซิลเวสเตอร์และคนซื่อสัตย์อย่างฉันดัฟฟี่ มันจะเป็นของเธอถ้าเธอมาอยู่กับทีมเรา ใช่ลาล่าเธอสามารถเป็นมือหนึ่งในสนามแบดมินตันเธอจะได้เป็น number one เธอจะได้เป็นดาราของ ทีมดัฟฟี่